ฟีนิพรีเมียม car detailing เราไม่เคยทอดทิ้งลูกค้า เติบโตอย่างยิ่งใหญ่ไปด้วยกันมุ่งมั่นพัฒนา ทั้งสินค้า
ลาเต้กฤษดาธนากรวันนี้มาพร้อมน้องอายเด็กหญิงอารยาจำเริญไพบูลย์ผลครับผม ต่อด้วยนะครับผมพี่นินิวจ้าอนุทิดาสารธนะมาพร้อมน้องบอสตันเด็กชายสรันกรชัยแก้วครับผม โตแล้วอ่ะ ไปกันต่อเลยครับผมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐนภัสเจียมวิจิตรวันนี้มาพร้อมเด็กหญิงณรินทร์ณรินาเจียมวิจิตรครับผม ตามมาต่อเลยครับผมกับพี่แซนจากแซนปราณจันทนะมาพร้อมน้องมุกเด็กชายศิวนัทประเสริฐนูครับผม
และต่อด้วยนะครับ เด็กชายภากิน วิริพิเพียววิริ สิกร นะครับ และก็เด็กชายณภัทรผลพานิชครับ
น้องสตางค์และน้องใบพลูของเราจ้ะ
และตามมาด้วยนะครับ น้องเล้ง-ณัฐพล ดินดอนหวายนะครับ กับน้องบิว ลลิฉัตร์ วราวิโรจน์ผลครับ
ต่อไปครับสองท่านนี้เรียกได้ว่าไม่มีสองท่านนี้ไม่มีเพราะรักต้องมี Why We Love พี่แม่คุณจ๋า
ครับผมสำคัญที่สุดเลยสองท่านนี้ฮะ
สองท่านเสียงปรบมือต้อนรับเจ๊ใหญ่คุณณัฐนาวรรณ เพ็ญชาญวัฒนกิจนะฮะผู้อำนวยการสร้างและพี่สำรวยรักชาติผู้กำกับภาพยนตร์จ้า
เสียงดังๆหน่อยเร็ว โอ้โห
พี่แป้งฮะ
ครับผม
เราต้องพึ่งใบบุญ ของทั้งเจ๊ใหญ่และพี่รวย
เราต้อง ไปต่อเนื่องเลยเดี๋ยวเสียงกรี๊ดหาย
ไปต่อเนื่องเสียงปรบมือต้อนรับก๊อฟสุทธิรักษ์และพี่แป้งฟูดโวย เล่นเองด้วยเปิดตัวเองด้วยเป็นพิธีกรเองด้วย
โอ้ย
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
เสียงดังสุดๆครับ
ก๊อตสุทธิรักษ์และคุณแป้งฝุ่นผ่านไป
ครับผม
พระรองและนางรองของเรา
จ้าจ้า
เสียงปรบมือต้อนรับกิมจุ้ยเอื้ออังกูลเพ็ญชาญวัฒนกิจ
เอ
และคุณหยงพัชรพรพงษ์สุวรรณจ้า เอาเสียงเสียงเสียงอย่าแผ่วเสียงอย่าแผ่ว ต่อกันเลยฮะไหนๆพระรองของเราแล้ว
ครับผมคุณก๊อฟครับ
อาแฟนคลับแฟนคลับพี่เข้ม-หัสวีร์เสียงดังๆหนึ่งที
แฟนคลับเข้ม-หัสวีร์ เสียงเสียงเสียง เมื่อกี้มันกระซิบกับพี่มา
ว่ายังไง
ถ้าเสียงไม่ดังมันจะไม่ลง
โอ้โห ฝั่งนี้เลยอ่ะ
ไอ้แจ๊ค
พระเอกมาแล้ว
กูยังไม่ได้เรียกมึง
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
ไอ้โอ้ยไอ้ไอ้บ้าเอ้ย
<laughs>
กูยังไม่ได้เรียก
พระเอกต้องมาพร้อมนางเอกแฟนคลับพี่หลิน-มาลินเสียงดังๆหนึ่งที อาอย่าพูดพร่ำทำเพลงมาคู่เลยจ้าพระเอกนางเอกของเราครับผมเสียงปรบมือต้อนรับพี่เข้ม-หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลและพี่หลิน-มาลินชระอนันต์
เสียงดังๆหน่อยแล้ว โอ้โห
สุดยอด พี่เข้มของเรานี่ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยฮะ
นี่แหละ
สวยหล่อทั้งคู่
ครับผม ไม่รู้ว่าเหมาะหรือไม่เหมาะลองไปดูในหนังนะครับคู่นี้
ใช่จ้ะ
น่ารักที่สุดนะฮะ
โอ้โห เอาละฮะ พระเอกนางเอกของเรารวมถึงนักแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้รวม
แสดงทั้งหมดอีกสักครั้งครับ
อ่า
เปลี่ยนเพื่อกันได้แค่ไหนเพราะยังไงทุกคนก็ต้องปรับเพื่ออยู่ด้วยกันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมพี่เข้มจ๋ามุมมองความรักเปลี่ยนไปไหมครับพี่
ครับ จริงๆมันอยู่ที่ความพร้อม
อ่ะ
ซึ่งตัวมีนกับตัวน้ำแข็งเนี่ยเป็นวัยที่พร้อมมากๆคือเป็นเป็นวัยที่หน้าที่การงานก็ไม่ได้ลำบาก
ครับ
คือเป็นช่วงวัยที่อยู่ในความพร้อมที่กำลังพอดี ไม่ได้แปลว่าดูหนังเรื่องนี้จบ คนที่ยังไม่ได้ผ่านวุฒิภาวะ จะไปเริ่มสร้างครอบครัวไม่ใช่
ครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้จะสื่อถึงการมีครอบครัวที่ที่มีความอบอุ่นและไม่ต้องโหยหา
อืม
ในในความสมบูรณ์แบบ
ครับ
นึกออกไหมฮะ คุณพ่อคุณแม่จะเข้าถ้าเกิดมาดูจะเข้าใจว่าลูกต้องกำลังต้องการอะไรอยู่
ครับ
ลูกจะเข้าใจว่าสิ่งที่พ่อแม่กำลังบ่นกำลังด่ากำลังว่าคืออะไรคนจะเห็นได้ชัดในภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับผม
มุมมอง
ผมให้
โอ้โห
ผมให้พี่เข้มฝากหนังดีกว่า
จ้าพี่เข้มจ๋าพี่เข้มหัสวี
คำถามสุดท้ายแล้วฝากหนังเรื่องนี้หน่อยฮะ
ฝากหนังกับแฟนๆและก็พี่ๆสื่อมวลชนที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ให้กับทั่วประเทศได้รู้ว่าหนังเรื่องนี้จะมีอ่าอ่าอะไรอ๋อโอเค
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับเราจะเข้าโรงภาพยนตร์ทุกทุกภาคเลยนะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ก็อยากจะให้ทุกคนได้มาลองเปิดใจในเรื่องของเอ่อภาพยนตร์เกี่ยวกับความรักความโรแมนติกนะครับผมอยากจะให้ทุกคนได้มาร่วม
ครับผม ครับผม
เป็นส่วนหนึ่งในการชมภาพยนตร์แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้มาเขาเรียกว่าอะไรสสสนับสนุนภาพยนตร์ไทยด้วยกันนะครับผมวันที่
ครับผม
ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับผมมาเจอกันได้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวให้น้องหลินครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เอาเลย เอาเลย
ก็ฝากด้วยนะคะ ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหลินเลยนะคะ แล้วก็เรื่องแรกของพี่รวยด้วยก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสในการแสดงเรื่องนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาในวันนี้เนาะก็เดี๋ยวน่าจะได้ดูพร้อมๆกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เย้
แล้วก็ต่อไปครับผมเรามา group shot กันดีกว่าครับผมขอเรียนเชิญนะคุณวิชัยกุลธวัชชัยครับผมผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนขึ้นถ่ายภาพครับ
ขอกราบเรียนเชิญครับ